นุ่มๆเลย น่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaow เข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ขนมเผือกตัดหน้ากะทิค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเตรียมในส่วนของวัตถุดิบกันค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วกวางจะใช้ผ้าขาวบางปูที่ลังถึงค่ะ เอาเผือกหอมที่เราหั่นไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ และใช้ชายผ้าขาวบางคลุมไว้ กวางจะตั้งซึ้งต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วจะเอาเผือกขึ้นนึ่งเลย กวางจะนึ่งที่ 20 นาทีนะคะ พอครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วกวางจะเอาลงใส่อ่างผสมไว้เลยนะคะ ทำตอนร้อนๆแบบนี้เลย แล้วกวางจะบดตอนร้อนๆแบบนี้ให้ละเอียดเลยนะคะ พอได้ละเอียดตามที่ต้องการแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือป่น และน้ำกะทิค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ก่อนนะคะ และคลุกผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเนียนละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำกะทิที่เหลืออยู่ลงไปให้หมดเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอกะทิเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ กวางจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แป้งมัน น้ำสะอาดค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอแป้งเข้ากันไม่จับเป็นก้อนแล้วนะคะ กวางจะใส่เผือกดิบหั่นเต๋าลงไปค่ะ และคนผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นกวางจะใช้เป็นถาดขนาด 7x7 นิ้วค่ะ และเอาขนมมาเทใส่เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และเอียงให้เต็มทั่วถาด แล้วเอาใส่ลังถึงไว้เลยนะคะ และกวางจะตั้งซึ้งต้มน้ำให้เดือด เอาขนมขึ้นนึ่งเลยค่ะ กวางจะนึ่งที่ 30 นาทีไฟแรงนะคะ มาเตรียมในส่วนของหน้าขนมกันค่ะ โดยใช้น้ำกะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ แป้งข้าวเจ้า และแป้งมันค่ะ คนผสมให้แป้งละลายเข้ากันเลยนะคะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่สีผสมอาหารสีม่วงลงไปค่ะ ค่อยๆเติมเอาให้ได้สีตามที่ชอบเลยนะคะ ได้แล้วเอาพักไว้ก่อนค่ะ พอตัวขนมที่เรานึ่งไว้นะคะ เหลือเวลาอีก 10 นาที กวางจะเอาหน้าขนมขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ กวางจะใช้ไฟอ่อนกวนตลอดเลยนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ พอตัวขนมที่นึ่งไว้ครบเวลานะคะ เอาหน้าขนมมาเทใส่ได้เลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เกลี่ยๆให้ทั่วถาดอีกหน่อยค่ะ และปาดให้เรียบๆอีกนิดนะคะ และกวางจะนึ่งต่ออีก 20 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วมาตัดแบ่งกันเลยค่ะ ตัดขนาดตามต้องการได้เลยนะคะ แต่ของกวางจะตัดเป็น 9 ชิ้นเลยค่ะ เอาที่ตักขนมมาตักออกเลยค่ะ ตักเป็นชิ้นได้แบบนี้เลยนะคะ ได้เป็น2ชั้นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อนุ่มๆเลย น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมเผือกตัดหน้ากะทิที่กวางทำในวันนี้นะคะ รสชาติของเขาก็จะหอมนุ่มละมุนมากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย